ข้อ 80 โจทย์ข้อนี้ต้องใช้ความรู้เรื่อง co-function ความรู้เรื่อง co-function คืออะไร จะขอยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเราเจอ cos 30 ไอ้ cos 30 เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ sin 60 นั่นเอง แนวคิดเรื่อง co-function มันมาจากการตบเข้ามุมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดผมบอกว่า cos 120 ปกติแล้วเนี่ยผมจะให้ทุกคนตบเข้า 180 ลบ 60 แบบนี้ ลักษณะของมันจะเป็นแบบนี้ นี่คอ120 แล้ววัดมุม 60 ขึ้นมาแบบนี้ แสดงว่าค่าของ cos เนี่ยมันก็คือค่าของ cos 60 ครับ แต่ฝั่งซ้ายมันติดลบครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบลบ1ส่วน2แต่ในบางครั้งครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องตบฉีกมุมจากมุม 80 เอ้ยจากมุม 180 ก็ได้ครับ ยกตัวอย่างครับ cos 120 ครูเขียนว่า cos 90 บวก 30 สังเกตว่าเป็นการฉีกมุมจากแกน y ครับ 30 องศา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราฉีกมุมจากแกน y 30 องศาแล้วเนี่ย ผมจะต้องเปลี่ยนจาก cos เป็น sin 30 ครับ และเราจะต้องรู้ว่าไอ้ cos 120 เนี่ย มันเป็นลบครับ เพราะมันอยู่ฝั่งซ้าย ดังนั้นกลายเป็นลบ sin 30 ก็คือลบ1ส่วน2เหมือนเดิม โอเคนะครับ ดังนั้นโจทย์ข้อ 80 เราจะใช้เทคนิคนี้ในการทำ เริ่มเลยนะครับ ข้อนี้ cos 10 บวก sin 10 เราสังเกตว่าไอ้ตัวนี้มันเราไม่มีสูตรการบวกกันที่ cos กับ sin มันต่างกันใช่ไหมดังนั้นผมจะขอเปลี่ยน cos 10 ตัวนี้เป็น sin แล้วกัน cos 10 ผมเขียนใหม่เป็น sin 80 ได้เลย ดังนั้นผมจะได้ sin 80 บวก sin 40 หารด้วย sin 70 ครับ ดังนั้นไอ้สูตรนี้ก็จะได้ sin A บวก sin B สูตรของเราคืออะไร 2 sin A บวก B ส่วน 2 ครับ คิดเลยได้ไหมเนี่ย 80 บวก 40 เป็น 120 ส่วน 2 คือ 60 ครับ cos A ลบ B ส่วน 2 ครับ 80 ลบ 40 เหลือ 40 ส่วน 2 เหลือ 20 ครับ และหารด้วย sin 70 ครับ ทีนี้ผมเห็นว่าไอ้ตัวนี้ sin 60 เนี่ยคืออะไร เราก็มาเปลี่ยนกันก่อนครับ sin 60 ก็คือ 2 คูณ root 3 ส่วน 2 ครับ คูณกับ cos 20 ครับ แล้วก็หารด้วย sin 70 แบบนี้ ไม่งงใช่ไหมครับ ไม่งงนะ เพราะว่าเป็นพจน์คูณหมดเลย ดังนั้นเวลาเป็นพจน์คูณหมดเลยเนี่ย เราจะไม่เขียนแบบนี้นะ เราจะไม่เขียน2คูณรูท3ส่วน2 cos 20 แล้วหารด้วย sin 70 เราไม่เขียนแบบนี้ เนื่องจากมันเป็นพจน์เดียวกันครับ เราเลยสามารถตบลงมาได้เลยครับ2คูณรูท3ส่วน2ครับ คูณ cos 20 แล้วก็คูณด้วย sin 70 แบบนี้ ทีนี้ไอ้ sin 70 เราใช้ co-function ครับ เห็นไหม sin 70 ก็คืออะไร ตึ๊บ ตัดกันได้ เหลือรูท3คูณ cos 20 หารด้วย sin 70 คือ cos 20 นั่นเอง ตัดกันครับ ข้อนี้ตอบรูท3ครับ